สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้พามาดูน้อยหน่านะคะ นี่ค่ะ น้อยหน่าของยาย เป็นก่อนเพื่อนๆเลยนะคะ นี่ ก็จะรู้ว่าเป็นก่อนเพราะว่า ต้นที่อยู่นากับต้นของป้านะคะ เขายังแบบเป็นลูกเล็กๆเท่าป้ามืออยู่เลยนะคะ แต่ของยายนี่เห็นไหมคะ นี่ จะได้กินรอบแรกเลยค่ะ เห็นไหมคะทุกคน นี่ ยายมีทั้งหมด7ต้นนะคะทุกคน ตอนแรกๆที่ซื้อมาปลูก ต้นเท่ากับ นิ้วก้อยเราเลยค่ะ คนขายเขาก็เหมาให้ถูกๆค่ะ ยายก็ซื้อมาปลูก รอดไม่รอดก็ไม่ว่ากัน ยายคิดอย่างนี้นะคะ มาปลูกเล่นๆไว้ นี่ค่ะ ตอนนี้เป็นลูกแล้ว นี่เห็นไหมคะ แต่ยายมีเทคนิคดีๆมาบอกนะคะ สำหรับที่ทำให้น้อยหน่าแบบดกหรือว่า เป็นลูกเร็วค่ะ ทุกคนฟังนะคะ ยายมีเทคนิคดีๆมาบอกนะคะ นี่ เทคนิคดีๆของยายก็คือ นี่แหละค่ะ การที่เรา เด็ดยอดน้อยหน่านะคะ เด็ดยอดใครเคยทำไหมคะ ถ้าเคยทำแล้วก็ ไม่เป็นไรค่ะ แต่คนที่ไม่เคยทำก็ลองๆนะคะ นี่ยอดน้อยหน่านี่สัก3ใบนะคะ ตัดเลยค่ะทุกคนนี่ ตัดออกเลยนะคะ แบบนี้นะคะ จึ๊กนี่ตัดออกเลยจ้า นี่เห็นไหมคะ รอบแรกที่ยายตัดเขาจะเป็นลูกก่อนเลยนะคะ เป็นก่อนฤดูนะคะ ทุกคน นี่ แบบนี้นะคะยายจะตัดไว้ทุกยอดเลยนะคะนี่แตกกิ่งออกมาแล้วนะคะ นี่ สูงๆยายก็จะโน้มลงมานะคะ โน้มลงมาแล้วมาตัดกิ่งนะคะ ทุกคนค่ะ ลองทำดูนะคะ นี่ ไม่เสียหายอะไรนะคะได้ ถ้าทุกคนว่าไม่ได้ประโยชน์ก็ไม่เสียหายอะไรนะคะนี่ นี่เพราะยายเห็นผลแล้วค่ะ ยายเห็นผลแล้ว ยายก็เลยมาเล่าให้ฟังนะคะ ทุกคน ยายเห็นผลแล้วยายก็มาเล่าให้ฟังนะคะ นี่ เห็นไหมคะออกก่อน เพื่อนๆเลยนะคะ ลูกโตแล้วเดี๋ยวก็ได้กินแล้วนะคะ ทุกคน <coughs> ข้างๆกันก็เป็นสวนฝรั่งนะคะ ทุกคนฝรั่งก็ทำเหมือนกันนะคะตัดยอดเหมือนกัน นี่ค่ะ ทุกต้น ยายจะทำเหมือนกันหมด เดินเลาะเลาะเลาะดูแล้วก็จัดการเลยค่ะ นี่ ทั้งหมดมี7ต้นค่ะ ยายพาดูนะคะ ไม่ใช่เฉพาะต้นนี้นะคะต้นอื่นก็เป็นเหมือนกัน นี่ต้นนี้ก็ใหญ่แล้วเหมือนกัน ลูกโตแล้วเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ถ้ายายมองเห็นมียอดไหนที่ยังแบบ ยังไม่ได้เด็ดยอดยายก็จะตัดออกเลยจ้ะ ยายว่าสูตรนี้ทำได้กับทุกอย่างนะยายลองทดลองดู ทดลองกับสวนตัวเองเลยค่ะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ เขาจะเป็นลูกเร็วลูกก่อนได้กินก่อนค่ะต้นนี้ก็เป็นแล้ว นี่แล้วก็มีลูกต่อไปด้วยนะคะทุกคน นี่ จัดการเลย เข้าสวนถือกรรไกรมาด้วย นี่ค่ะเป็นเร็วได้กินเร็วก่อนเพื่อนนะคะ อันนี้ก็เหมือนกัน ฝรั่งก็เหมือนกันจ้ะยายก็จะทำเหมือนกัน ทุกคน นี่เห็นไหมคะ นี่ ยายเห็น ยอดยายก็จะตัดเลย แต่ตอนนี้ตัดหมดแล้วไม่มีให้เหลือ <laughs> ไม่มีเหลือให้ตัดแล้วค่ะ อันนี้เดี๋ยวโชว์ฝรั่งให้ดู อันนี้มันหมดรุ่นแล้วนะคะทุกคน นี่ นี่ค่ะ นี่แล้วเป็นขึ้นมาอีกซ้อนขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะที่ห่อไว้ก็เยอะนะคะทุกคนค่ะ ทำตามนะคะ นี่นู้นต้นนู้นก็ดก อันนี้เก็บไปแล้วรุ่นหนึ่งนะคะ ได้ห่ออีกแล้ว กินไม่ขาดระยะเลยนะคะทุกคนค่ะ ทำตามนะคะสูตรนี้เด็ดมากๆค่ะ ขอบคุณทุกคนที่มารับชม ขอให้มีความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองทุกคนทุกคนนะคะ เดี๋ยวพาไปดูต้นนี้อีก <laughs> นี่ เห็นไหมคะ นี่ ทำเลยค่ะ ทำเลย ทำเหมือนยายเลยนี่ ตัดยอดตัดยอดตัดยอดเลยแล้วจะแตกออกมาแตกออกมาไม่ว่าผลไม้ชนิดไหนยายคิดว่าจะเหมือนกันค่ะ ค่ะ นี่เป็นความคิดของยายนะคะแล้วทำดูก็ได้ผลค่ะ นี่ แค่นี้ก่อนนะคะ โอ้อยากโชว์สวัสดีค่ะดกมากค่ะ